ต้องบอกว่าไม่แน่ใจว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมันเกิดอะไรขึ้นกับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราเพราะหลังจากที่ทางเวอร์จิลฟานไดปราการหลังชาวดัชของพวกเราได้รับอาการบาดเจ็บครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโจเอลมาติปและก็ฟาบินโญเนี่ยก็เริ่มทยอยมีอาการบาดเจ็บตามมาทีละคนนะครับอย่างไรก็ตามนี่มันอาจจะเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกๆฤดูกาลถ้ายังจำกันได้เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราเนี่ยลิเวอร์พูลครับไม่มีปราการหลังทั้งเดยอนรอฟเลนเจอมาติปแล้วก็โจโกเมสในเวลาเดียวกันเพราะเนื่องจากณตอนนั้นทั้งหมดได้รับอาการบาดเจ็บพร้อมๆกันซึ่งก็มีเพียงแค่ทางด้านของเวอร์จิลฟานไดครับที่ต้องลงทำหน้าที่ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟอาชีพแค่เพียงคนเดียวและต้องเรียกทางด้านของนาธาเนลฟิลิปครับกลับมาจากสตุตการ์ดเพื่อเป็นแบ็กอัพสำรองแต่ทว่าสิ่งที่ทำให้ในซีซั่นนี้มันต่างกับซีซั่นก่อนนั่นก็คือเราไม่มีเวอร์จิลฟานไดปราการหลังที่เป็นหัวใจในแนวรับเพราะนอกจากเขาจะมีความแข็งแกร่งและเหนียวแน่นเนี่ยนะครับอย่างที่เรารู้กันดีว่าฟานไดเนี่ยเป็นคนที่คอยสั่งการแผงเกมหลังทั้งหมดตัดภาพมาในฤดูกาลนี้ครับเหลือเพียงแค่โจโกเมสเพียงแค่คนเดียวถึงแม้ว่าจะมีแบ็กอัพสำรองไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลิสวิลเลียมนาธานเนลฟิลิปบิลลี่คูเมเตโอหรือแม้กระทั่งเซฟฟานเดนเบิร์กแต่ก็ต้องพูดตามตรงครับว่าเหล่าบรรดาดาวรุ่งพวกนี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองอีกสักระยะหนึ่งว่าพวกเขาจะดีพอที่จะก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่หรือไม่นะครับและเมื่อกองหลังลิเวอร์พูลได้รับอาการบาดเจ็บต่อเนื่องกันหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เริ่มทำให้ทางสโมสรครับถูกจับไปเชื่อมโยงกับกองหลังที่จะเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวไม่ว่าจะเป็นเบนไวท์ของทางไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ดาโยอูบาเมกาโนของอาเบไลป์ซิกโอซานคาบักของชาวเก้ศูนย์สี่รวมไปถึงอดีตเด็กเก่าอย่างคอนเนอร์โคดี้จากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับแต่ทว่าทั้งหมดที่ได้กล่าวไปเนี่ยก็เป็นเพียงการคาดการณ์แล้วก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปเช่นเดียวกับในรายล่าสุดอย่าง David Alaba พอเมื่อช่วงดึกของคืนวันที่ผ่านมาครับก็ได้มีการรายงานจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์ครับสื่อลูกหนังชื่อดังได้ออกมารายงานนะครับว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับสโมสรยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังทำการพิจารณาในการคว้าตัว David Alaba ปราการหลังสารพัดประโยชน์ของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเข้ามาร่วมทีมและว่ากันว่าการคว้าแข้งคนนี้ครับอาจจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดเดือนมกรานี้เลยเพราะเนื่องจากณปัจจุบันครับตัวนักเตะเองเนี่ยยังคงเมินที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางต้นสังกัดซึ่งสัญญาของดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ครับเพื่อนๆกำลังจะหมดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้เท่านั้นซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้ครับที่ทางหงแดงเนี่ยจะทำการเจรจาปิดดีลล่วงหน้าตั้งแต่ตลาดเดือนมกราเพื่อจะรอคว้าตัวฟรีๆหลังจากที่ฤดูกาลนี้นั้นจบลงหรือไม่นะครับก็อาจจะเร่งคว้าตัวมาเสริมทีมเลยในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบสองเพราะเนื่องจากอย่างที่ได้กล่าวไปต้นคลิปครับว่าทางสโมสรเนี่ยกำลังขาดแคลนกองหลังอยู่อย่างไรก็ตามครับหากมองว่านักเตะที่กำลังจะเป็นฟรีเอเย่นต์เนี่ยมันมักจะเป็นผลดีต่อสโมสรที่กำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะและหากว่าการรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์นั้นเป็นความจริงครับที่ว่าลิเวอร์พูลสนใจในตัวนักเตะแต่มันก็จะมีปัญหาหลักๆนั่นก็คือลิเวอร์พูลไม่ใช่เพียงแค่ทีมเดียวครับที่ให้ความสนใจในตัว David Alaba อยู่ณขนาดนี้ เพราะว่ากันว่ามีทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซี ปารีสแซงต์แชร์กแมง และรวมถึงยูเวนตุส ที่อยากจะได้ตัวแข้งรายนี้ไปร่วมทีมเหมือนกันนะครับและอีกสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ทางลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสจะได้ตัว David Alaba น้อยมากๆนั่นก็คือเรื่องค่าเหนื่อยของตัวนักเตะครับอ้างอิงจากการรายงานของทาง Sky Sport เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับว่าทาง David Alaba เนี่ยเขาต้องการเพิ่มจำนวนค่าเหนื่อยของเขาครับให้มากขึ้นกว่าเดิมหลังจากที่ณปัจจุบันว่ากันว่าเขารับกับทางบาเยิร์นอยู่ที่สัปดาห์ละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ปอนด์ซึ่งมันครับแทบจะเทียบเท่ากับนักเตะที่ได้รับสูงสุดของทางลิเวอร์พูลอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์แล้วถ้าสุดท้ายแล้วครับการย้ายทีมของ David Alaba นั้นเกิดขึ้นจริงตัวเขาและทีมเอเย่นครับก็คงจะไม่ยอมลดค่าเหนื่อยลงจากเดิมแน่นอนมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางลิเวอร์พูลครับมีโอกาสได้ตัว David Alaba น้อยมากๆแต่อย่างไรก็ตามในโลกของฟุตบอลทุกอย่างนั้นก็ล้วนเกิดขึ้นได้เสมอซึ่งสิ่งเดียวที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างพวกเรานั้นจะทำได้ครับนั่นก็คือการให้กำลังใจสโมสรและก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าทางเยอร์เก้นคล็อปจะมีการขยับในการซื้อนักเตะในช่วงตลาดหน้าหนาวหรือไม่อีกเพียงไม่กี่เดือนเราก็คงได้รู้เรื่องนี้กันอย่างแน่นอนเลยครับสำหรับวันนี้ Liverpool Today ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ